อ่ะชิมดูเลย
เลย
ชิมอะไรก่อน
กั้งปลาเอ้ยกั้ง
อ่าไปใกล้เดี๋ยวจะได้ไม่หก โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะนี่ เห็นก็บอกว่าร้อยเจ็ดสิบบาทนะกล่องเนี้ย แต่ก็ถือว่าใหญ่นะ
อืม
อ่าตัวใหญ่นะ เป็นกั้งดองน้ำปลา อันนี้เกี๊ยวปลา นึ่ง อ่ะลองชิมบอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เขาไม่มีหอยแครง
อืมปกติไม่มีนะ
มีไม่ใช่
ไม่มี
อืม รู้ว่า อร่อยแค่ไหน อ่าชิมดูอร่อยไหม
อ่าวางได้เลยนะครับ ไม่
อ่าชิมนั่นนะอร่อยไหม
เป็นไงมั่ง อ่าปูจานนี้ อ่า ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับประมาณเจ็ดขีดนะครับผม น่ะดูเนื้อแล้ว อ่าดูเนื้อชัดๆดูเนื้อชัดๆน่าอร่อยมากๆเลยอ่า ให้มาลองชิมปูดูเอากันเชียงก็ได้เอามือจับเลยมาดูว่าเป็นยังไงมั่งสดไหม จะจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้แล้วแต่นะ เป็นไงมั่ง โอ้กินไม่พูดไม่จาเลย
ปูสดมาก
อ
อืร่อย
ม อร่อย ห้าร้อยแปดสิบบาทเอง
อืม วันหลังจะมากินอีก
โอเค เกี๊ยวปลาลวก อืม อืม นุ่มอร่อยนะ กันเชียง ใหญ่ๆ เทียบกับช้อน โอ้โหเกือบเท่าช้อนเลย อืม ของเขาดีจริง เกี๊ยวปลาเลยอ่ะชิมเกี๊ยวปลาหน่อยเดี๋ยว
ไม่อยาก
ลองชิมดู อืมไม่แข็งนะนิ่มนะ มาแล้วต้องกินให้ครบ
อ่ากินเกี๊ยวปลา
เงียบ
ฮะ ดูอร่อยไหม
เป็นไงมั่ง
ป้าช่วยหนูซื้อตำรวจหน่อย หาเงินไปรักษา
นุ่มดี
อืม
อร่อยดี
ลูกชาย ตัวเองขาวอะแต่ก็ย้อมแห้งไปเยอะ